สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะอัลบั้ม Favorite กันนะคะ อันนี้เราก็เอาน้องแฮชานมาเรียกพี่มาร์กนะคะ พี่มาร์กสุดหล่อของเรานี่เองเราอะเมนมาร์กนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะหวังเจโน่จาก เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด ก็ไม่ได้ปะแก เอาจริงๆนะวันอีดี้ก็เริ่มบ้าแล้วขึ้นทุกวันนะคะ อันนี้เราก็ทุบจนมาร์กจะหนีจากเราไปแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็ไปซื้อมาจากสยามนะคะ เราไปซื้อมาจากสยามเนาะ คือเราผ่านสยามพอดีก็เลยไปซื้อมา อันนี้เราก็พยายามที่จะแกะอัลบั้มออกมานะคะ
Gets kick.
อันนี้เราก็แกะเสร็จจนได้นะคะ นานมากใช้เวลาในการแกะบั้มนานเวอร์ อันนี้ก็จะมาลุ้นการ์ดกันนะคะว่าเราจะได้เจโน่ตามปรารถนาหรือเปล่า
아, 감사합니다.
เจโน่ อันนี้พี่เราก็บอกว่าเนี่ยได้แทยงแน่นอน เขาก็บอกมาแล้วว่าแม่นจ้าได้มาร์กแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปดูกันนะคะว่าเราจะได้ใคร
เออ
อ่ะ เจ้าอู อุ๊ยไม่เคย อ๋อมีแล้วการ์ดหนึ่ง
ใครอะ
แจยอน
ใครอะ
<laughs> อยู่ตา ก็แจยอน ไม่โดนเลย
เย
เรามาร์กไม่มาเลยอ่ะ
้
พี่ทำไมอ่ะ เรามาไม่รัก
ใช่ใช่
오케이, 좋아, 좋아, 좋아.